กอย่า กิ่ง กิ่งหญ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่าวันนี้บรรยากาศ ที่ฟาร์มในเกาครับผม อ่ามีมีลา เป็นโอ้โหพื้นที่กว้างมากเลยครับ พื้นที่กว้างมากเลย อ่าด้านด้านซ้ายมือผมก็มีนะครับนี่ครับปล่อยธรรมชาติครับ ปล่อยธรรมชาติเลยให้หากินเอง เอา อ่าใครอยากจะมาเที่ยวก็มาชมได้นะครับ ที่ จังหวัดสระบุรีอำเภอวังม่วนครับผม มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ มีมีม้าด้วยมีลาด้วยครับ ม้าเนี่ยเอาไว้แม่พันธุ์ครับ อ่าให้เป็นแม่พันธุ์เดี๋ยว จะผสมให้ออกมา อ่าพ่อ เนี่ยเป็นลา ครับสวัสดีครับผม